ทำไมเราต้องออกหาอึ่งในช่วงนี้ครับ
อึ่งมันจะมี ในช่วงฝนแรกของฤดูทำนา ถ้าพ้นไอ้ ฤดูทำนาไปแล้วมันจะบ่มีเราจะบ่ออกเลย
อืม
ฝนแรก มันจะมีฝนต่อไปจะบ่มีเลย
อึ่งส่วนหลายอยู่บ้านเฮามีอึ่งหยังเนี่ยครับ
จะมีอึ่งเผา ตัวใหญ่ๆอึ่งแดงจะตัวเล็กๆแล้วก็มันจะมีอึ่งอีกสายพันธุ์หนึ่งก็
ครับ
ร้องอึ่งเผาก็คืออึ่งยาง
อืม
ตัวนั้นจะเวลาเราจับมานี่ ยางมันจะออกหลาย
ครับ
มันจะบ่เฮ็ดหยังกินมันก็บ่แซ่บ
อืม
มันจะแซ่บก็คืออึ่งเผา ตัวใหญ่แล้วก็อึ่งแดงหน่อย
อืม
ไข่ก็หลาย เฮ็ดหยังกินก็แซ่บ ต้มก็แซ่บย่างก็แซ่บอบก็แซ่บแล้วแต่คนชอบ
อืม อุปกรณ์ อุปกรณ์ในการไปจับอึ่งเนี่ยมีหยังนะครับ
จะมี ถุงเขียว แล้วก็จะมีสวิงตบ แค่นั้นแหละครับแล้วก็มีไฟ ที่ส่องกบนะ
อืม
ไฟอันไหนก็ได้ที่ส่องกบ
เขาสิออกไปหาอึ่งอะช่วงใดครับฝนตกแล้วเราออกไปได้บ่ครับ
ก็ฝนตกแล้วก็ออกไปเลย ถ้าอยากให้ดีก็ ช่วงฝนกำลังจะหยุดตกมันกำลังจะ ไข่ออกแล้วก็ผสมพันธุ์กันแล้วก็เตรียมตัว
ครับ
เขาไงคือเขารู้คือเขาเบ้ามันจะเป็นธรรมชาติของมัน
ครับ
แบบนี้
ก็คืออุปกรณ์3-4อย่างที่เราออกไปหาก็คือออกไปหาน้ำไร่น้ำนานี่บัดนี้เราสิรู้ได้แนวใดครับว่าเป็นอึ่งกินได้อึ่งกินบ่ได้เราสิจับวิธีจับแนวใด
อึ่งกินได้มันก็ จะฮ้องแบบ ฮ้องหาครู เขาเบิ่งเขาก็รู้ดอกว่าตัวใดกินได้บ่ได้
อืม
มันจะแตกต่างกันอยู่
อืม
สำหรับอึ่งกินบ่ได้ เห็นบ่อึ่งตัวที่ผมปล่อยไป ตัวนั้นมันก็กินบ่ได้เขาสิรู้ โดย สัญชาตญาณคนลาวเขานี่ล่ะ
ครับ
คนภาคอีสานเขา ว่ากินได้
ก็คือคันแม่นอึ่งฝนแรกนี่มันก็คือมันบ่มีขี้มีแต่ไข่บ่ครับ
แม่นอึ่งฝนแรกจะมีแต่ไข่ขี้ในท้องยังบ่มียังบ่ทันได้กินแมลง
อืม
กินแมงกินหยังสิแหม เพราะว่ามันออกจากรูมันเนี่ย มันก็จะหาแหล่งน้ำที่ฝนตกมา
ครับ
มันจะไข่แล้วปุ๊บ แมลง จะออกช่วงฝนตกไหมก็หลายมันบ่เวลานั้นมันก็จะไปหากินแมลงแล้วก็ เข้ารูของมัน
อืม
ก็มีส่ำนั้นแหละครับ
ก็คือ1ปีเราสามารถจับได้ช่วงนี้เทื่อเดียวเท่านั้น
แม่นช่วงนี้เที่ยเดียวเลย ช่วงต่อไปจะบ่มีแล้ว ถ้ามีก็คือจะเป็น อึ่งแบบมันจะบ่ค่อยมีอ่ะว่าง่ายๆซะ
อืม
ก็คือมันบ่มีอ่ะ
อืม
มันมีก็ส่วนหน่อยร้อยละ 1นี่สิ
อืม
แต่มันก็บ่อร่อยบ่แซ่บเฮ็ดหยังกินก็บ่แซ่บ
บัดนี้เราจับมาแล้วส่วนหลายสิ เอาไปเฮ็ดหยังกินครับบ้านเรานี่
บ้านเฮาผู้ลางคนก็มักต้มใส่ใบขามอ่อน บางคนก็มักย่าง บางคนก็มักอบ ก็แล้วแต่บางคนก็เอาไปเฮ็ดปลาแดกปลาร้า ปลาแดกอึ่งจังซี่ก็ได้หลายอย่าง
อืม
ถ้าอยากกินนานๆคือมาเฮาก็ ต้มน้ำแล้วก็ลวกคือจัง ลวกแล้วสุกแหน่บ่สุกแหน่ก็เอาใส่ถุง ถุงละ 3-4 ตัว แล้วเอาไป รอให้มันเย็นเฮาก็ใส่ช่องฟิต
อืม
มัดไว้แล้วก็เวลาเราอยากยามใดเฮาก็เอาออกจากช่องฟิตมาแช่น้ำแล้วก็ เฮ็ดกินได้เลย
อืม เห็นบอกว่าคันแม่นเอาไปขายนี่ตอนนี้ราคาก็แพง เกือบ200บาทต่อกิโล
ก็แล้วแต่ พื้นที่ที่ว่าออกหน่อยออกหลายก็เริ่มต้น150 บาทขึ้น
อืม
ต่อกิโล ก็เหมากันก็120คันได้หลายก็ไปขายต่อก็ตาม วัฒนะ
ครับ
ของเฮา
โลนึงมันได้จักโตเนี่ยมันหลายๆปานใด
ก็ประมาณ
ถึงแดง
25เต็มที่
อืม
ถ้าตัวน้อยก็30อยู่ ก็คุ้มอ่ะ คน
อืม
บางคนก็ได้10-20 โลเขาก็โอเค มื้อนึงก็บ่ได้หน่อย
ส่วนหลายเขาเจ้าจับไปขายออกไปหาจับไปขายส่วนหลายมื้อหนึ่งเขาได้หลายปานใดครับในตอนฝนตกใหม่ๆจั่งซี้
มื้อเช้าผมได้อยู่ประมาณ7 โลเนาะ
อืม
ขนาดจับอยู่บ่โดนแป๊บเดียวประมาณชั่วโมงกว่า แต่ผู้เขาเจ้าหาขายหาหยังนี่เขาเจ้าไต่หมดคืนเขาเจ้าอาจจะได้10 20 30แล้วแต่ ไปพ้อหม่องที่มันฮ้องแล้วมันโฮมกัน นั่นแหละครับ
อืม
มันก็มี แล้วแต่ผู้มัก จังผมนี่หา พอได้กินก็ได้ส่ำนี้
อืม
ผู้เขาเจ้าหาขายเขาเจ้าก็สิ คือว่าคนหาขายเนาะ
ก็คือหาไปขายเท่าใดคนก็ซื้อ
แม่นครับ ผู้ที่เขาถ่าซื้อก็มี ผู้ที่เขาเจ้าบ่มักหาเขาเจ้ามักถ่าซื้อก็มี
อืม